สวัสดีครับมาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวน้องกติพาไปอัปเดตปลาดุกครับผม ปลาดุกอุยครับผมเนาะ ก็ไปเบิ่ง ปลาดุกอุยครับเพราะพี่น้องมื้อนี้เนาะนี่ครับข้างผมนี่ก็เป็นผัก เอาเป็นหนึ่งใส่ปลาครับพี่น้องนี่หนึ่งใส่ปลานิ่นปลาตะเพียนนี่เนาะที่บ่าวน้องเลี้ยงไว้เฮ็ดแจวขึ้นดีๆพี่น้อง ทางหลังนี่ม้วนนี่ก็ เป็นใบยะนางเลยครับเด้อนี่ใบยะนาง เอามาปลูกไว้ครับผมเพิ่นก็ขึ้นน้ำต้นลำไยเนาะนี่ มีใบตัวนี้ก็ลำไยนี่ก็เป็นข้างนะมันครับก็มีประโยชน์ครับผม ก็ปลูกใส่กันได้พี่น้องก็ให้ต้นลำไยเป็นข้างให้ ต้นยะนางเนาะนี่ก็ขึ้นมา เดี๋ยวบ่าวน้องจะพาไปเบิ่งเลยนะครับเนาะไปเบิ่งปลาดุกเลยครับผมไปเลยครับผม นี่แหละพี่น้องก็บ่าวน้องก็บ่ได้ตักให้เบิ่งเนาะเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องเอาไอ้ ซ้ำทำความสะอาดบ่อเพิ่นเนาะ เพราะบ่สั่นพวกเศษใบไม้ใบหยังมันก็ลงไปเนาะพี่น้องเนาะเราก็อาทิตย์หนึ่งเราก็ดึงขึ้นมา ทำความสะอาดเพิ่นนำ เพอบางทีเราถ้าปล่อยไว้เลยก็คือของบ่าวน้องเฮ็ดให้เบิ่งสุดก่อนแหละครับก็บ่ฮู้ว่าปลาเจ้าของ มีอันกระปูหรือหยังกัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องก็พามานี่แหละครับพามาเบิ่งนำก็ซ้ำเฮาปลาขึ้นมาเบิ่งนำครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็เป็นปลาดุกอุยครับพี่น้อง นี่เนาะ เพราะว่ารุ่นนี้มันก็สิเป็น คือปลาดุกนาพี่น้อง ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นมักกินซ้ำนี่เนาะเพิ่นบ่มักใหญ่ บ่าวน้องได้ขายเลยเด้ครับขาย หลายเจ้าแล้วครับนี่ถ้าเป็นรุ่นๆจังซี่เนาะ เพิ่นก็มาซื้อเอาเพราะว่า อุ้ยแทงบ่าวน้อง เป็นปลาดุกนาครับปลากวดพี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้องก็ขัดใส่ขัดหยัง ขะกันไปเนาะเท่ากับไล่รุ่นนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นก็มาซื้อดีครับพี่น้องปลาดุกรุ่นนี้เนาะมันสิ กินดีกว่าปลาดุกยักษ์มันออกเหลืองๆสิ นี่เนาะ เพิ่นว่าเอาไปเอารุ่นนี้ละบ่าวน้องว่าซั่นมันค่อยกินแซ่บ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม นี่พี่น้องแกงใส่หน่อไม้ส้มต้มไว้ แซ่บเด้พี่น้อง นี่เนาะก็คัดเป็นรุ่นๆจังซี่ เพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้มันสิ แพงกว่าปลาดุกยักษ์ครับ รุ่นนี้ก็สิ70 80เด้พี่น้อง ถ้าปลาดุกยักษ์ก็60 70ครับ ขายเนาะ เพราะว่าปลาดุกตัวนี้มันสิแพงกว่าปลาดุกยักษ์บางเทีมันก็ประมาณ80เกือบ100ก็มีเด้พี่น้องถ้าฮอดหน้าขายดีเนาะเนื้อมันแข็งกว่ากันพี่น้อง เบิ่งง่ายๆถ้าไปปล่อยลง ในหนองเขาเลยนี่ เป็นปลาดุกนาเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าหากมันสิใหญ่นะมันสิใหญ่กว่าปลาดุกนาเฮาถ้าปลาดุกนาเฮาใหญ่สุดก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันใหญ่ต่อไปอีก ใหญ่แบบตัวปุ่มๆเนาะมันก็สิออก เหลืองๆมันปล่อยลงในไหนาในหยัง ในหนองสาเฮาสิได้พี่น้อง นี่ถ้าเลี้ยงรุ่นนี้ก็ ถือว่า ขายได้ดีอยู่ครับ ขายได้ดีกว่าปลาดุกไปปลาดุกยักษ์เนาะแต่ว่าปลาดุกยักษ์มันใหญ่ไว ใหญ่ไวกว่าปลาดุกตัวนี้ นี่ครับบ่าวน้องก็ ทำความสะอาดบ่อนำแน่เนาะครับเนาะเฮาก็ อาทิตย์หนึ่งเฮาก็ดึงขึ้นมาเบิ่งแต่ก่อนบ่าวน้องก็ เคยเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะบ่ได้เบิ่งจักเที่ยก็ปล่อยไว้มีแต่ว่าปลาเพิ่นยังปลาเพิ่นยังเพิ่นหว่านอาหารบัดมาเบิ่งแล้วฮู้จังโป่งอยู่พี่น้องสงสัยกระปูนั่นแหละครับกระปูกัดเนาะ กระปูเพิ่นก็สิเจาะข้างนอกเข้าไปหาข้างในเนาะไปหากินปูกินปลาเฮา เฮาก็ค่อยดึงขึ้นมาเบิ่งเอาครับผมเฮาก็มาเอาพวกใบไม้ใบหยังออกเพราะว่าใบไม้มันก็หล่นลงไปแน่เนาะพวกขี้ปลาขี้หยังนี่แหละซ้ำเฮาเว้าง่ายคือซ้ำล้างกระสังซะพี่น้องเฮาก็สิได้แบบ เพิ่นก็สิใหญ่ไวกว่าเก่าเนาะเฮาก็ล้างกระสังกันหยังลงไปบ่าวน้องก็เฮ็ดทำก่อนทำหยังแหน่หว่านกับเพิ่มอาหารเพิ่มหยังให้เพิ่นเรื่อยๆเนาะ เฮาก็หว่านตัวนั้นคะลงไปนำแหน่อาหารตัวเฮาซื้อนำเฮาก็เอาอาหารปั้นเองเอามาหว่านลงนำ เฮาก็สิประหยัดไปอีกหลายเด้พี่น้อง ก็เฮ็ดคือบ่าวน้องเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่แหละครับก็ คอยเบิ่งกับบ่าวน้องไปเรื่อยๆบ่าวน้องก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนี่นะครับผม เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดงานนำเฮ็ดงานประจำนำเนาะก็ เวลาว่างก็มาเฮ็ดปลาดุกให้พี่น้องเบิ่งครับผมก็ คือว่า ก็ซ้ำให้พี่น้องเฮ็ดคือบ่าวน้องได้คือกันครับก็เฮาเลี้ยงไว้ ก็ได้ขายได้กินได้พี่น้องได้แจกจ่ายพี่น้องเฮาในครัวเรือนเฮาเนาะคือยามมื้อแลงเฮาเลิกงานมาก็ บ่ได้เข้าตลาดตะลี่จังซี่เนาะเฮาก็ กลับมาป่นลวกผักปลูกไว้นำบ้านนำสวนนำหยังเฮานี่ครับผม นี่แหละครับผมก็ง่ายเฮ็ดง่ายกินง่ายอยู่ง่ายเด้ครับ เลี้ยงง่ายๆจังซี่แหละบ่าวน้องเฮ็ดง่ายๆเลย นี่แหละครับผมใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดแบบคือบ่าวน้องนี่เนาะ ก็ค่อยเอาไว้ถ้าติดตามบ่าวน้องไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ